วัดวังกลม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านบุ่ง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัด ยี่สิบหก ไร่สามงาน เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาสร้างเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายเขียนพุ่มขจร บริจาคที่ดินให้สร้างวัด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีพระประธานในอุโบสถคือหลวงพ่อลือหลวงพ่อลือเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงาม สร้างราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด โดยหลวงพ่อบุญลือเจ้าอาวาสวัดสามประทุม อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองซึ่งธุดงค์ผ่านมาพักที่วัดวังกลม เห็นว่าในโบสถ์ยังไม่มีพระประธาน จึงรับอาสาสร้างให้เนื่องจากเป็นผู้มีฝีมือในการปั้น โดยให้เรียกนามพระประธานว่าหลวงพ่อลือ อันหมายถึงชื่อที่ลือกระฉ่อนขจรไกลปัจจุบันประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในอุโบสถวัดวังกลมเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อลือเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิราบ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำที่พระชานุ หน้าตักกว้าง สองจุดห้าศูนย์ เมตร สูง ห้าเมตร ห้าสิบ เซนติเมตร สร้างด้วยปูนปั้น สันนิษฐานว่าเป็นศิลปะสมัยเชียงแสน